แนะนำทั้งสองท่านดังต่อไปนี้นะครับ ท่านแรกคือท่านสุพลแควภูเขียวนะครับ เป็นข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดสพปชัยภูมิเขต2นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือท่านดรสมชายโพสีนะครับ เป็นศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษในสังกัดสพปขอนแก่นเขต5นะครับ แล้วก็ตัวผมเองนะครับสัญญพงศ์มีบุญมีณชุมแพนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนหนองไผ่พิทยาคม สังกัดสพปขอนแก่นเขต5วันนี้ทำหน้าที่เป็นประธานคณะผู้ประเมินในครั้งนี้นะครับ
คุณธรรมนำสังคม ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่าน ได้รับชมรับฟังการแสดงโชว์ของวงดุริยางค์ทีมสภานักเรียนโรงเรียนบ้านนาก้านเหลืองด้วยค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอมา ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้แล้ว ผมรู้สึกมีความสุข กับท่านประธานกับผู้ทรงคุณวุฒิกับท่านผู้อำนวยการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึง พี่น้องชุมชนชาวนาก้านเหลือง นะครับหรือแม้กระทั่งพี่น้องในเขตโซนอำเภอภูเวียง ประเด็นแรกก็คือการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากท่านผู้อำนวยการและคณะผู้บริหารคณะครูทุกคนแล้วก็เด็กๆทุกคนด้วยนะครับประเด็นที่สองก็คือบริบทสถานที่ ของนาก้านเหลืองเนี่ยค่อนข้างมีความพร้อมค่อนข้างที่จะสามารถเติบโต ไปในทิศทางแล้วก็ศักยภาพต่างๆได้ดีนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ในเรื่องของสมรรถนะของผู้บริหารของครูแล้วก็ของผู้เรียน มีความร้อยรัดมี การปฏิบัติเป็นในทิศทางเดียวกัน
นะคะแต่ตอนนี้เราประเมินของโรงเรียนบ้านนาก้านเหลือง โรงเรียนบ้านนาก้านเหลืองเหมือนที่ท่านว่าคือในเรื่อง นักเรียนเนี่ย มีคุณภาพ นะคะนักเรียนนี่มีคุณภาพ คณะกรรมการทุกท่านเนี่ยไม่ได้เป็นครูไม่ได้เป็นนักวิชาการนะก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนัน นะส่วนมากแล้วก็เป็น นักการเมืองนะคะแต่จะมีคุณครูท่านผู้อำนวยการโรงเรีย อนุบาลศรีวิสุทธิ์นะที่เป็นนักวิชาการคือเราก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องวิชาการมากมายแต่เราก็ ทำเหมือนก็ปกติก็เอาเราคือเรามองการบริหารของโรงเรียนแล้วก็พูดคุยกันแนะนำกันไป เหมือน พี่เหมือนน้อง
เด็กจนปัจจุบัน ลูกๆหลานๆผมก็จบการศึกษาที่นี่เยอะนะครับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่มีศักยภาพ เกินตัวอำเภอครับ ผมก็ประมาณนี้เนาะ แต่ด้านผมด้านฝ่ายปกครองนะครับที่ผมได้ร่วมมากับคณะ คุณครูนักเรียน โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดนะครับทางอำเภอทางจังหวัดจะเน้นเรื่องนี้มาก
ห้องเรียนมหัศจรรย์ด้วยหัวใจครู4ห้อง หัวใจครูห้องแรกก็คือเรื่องของความมั่นคง พูดถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมความปลอดภัยความมั่นใจ ในการแสดงความคิดเห็นของเด็กๆในชั้นเรียนรวมถึงความสะอาดสะอ้านอะไรก็แล้วแต่ เด็กเขาจะได้มีความสุข ห้องที่2ก็คือความอบอุ่น ครูแล้วก็เด็กเนี่ยนะครับมี สัมพันธภาพที่ดีต่อกันมีบรรยากาศในการเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยความรัก ครูก็ให้ความรักเป็นลูก เป็นหลาน เป็นเหมือนคนในครอบครัวเด็กเขาจะรู้สึกรักรู้สึกอบอุ่นเพราะบางทีเด็กมีปัญหาจากทางบ้านมาอยู่แล้วข้าวก็ไม่ได้กินแม่ก็บ่นบ้านก็ไกลหนาวก็หนาวฉันก็ยังต้องมาอีกอะไรเนี่ยฉะนั้นตรงนี้อยากให้ไออุ่นแห่งรักของคุณครูเนี่ยเข้าไปอยู่ในหัวใจเด็กนะครับ อีกห้องที่3ก็จะเป็นเรื่องของการกระตุ้นเด็ก กระตุ้นด้วยวิธีการสอนที่น่าสนใจด้วยสื่อด้วยนวัตกรรมอะไรต่างๆเพื่อให้เด็กได้เกิดองค์ความรู้ ที่ดีและก็สามารถนำความรู้เหล่านั้นไปเรียนรู้ได้ด้วยตนเองแล้วก็ห้องสุดท้ายก็คือ เรื่องของการร่วมมือ ห้องที่4ก็คือห้องแห่งความร่วมมือ ส่งเสริมให้เด็กได้ทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆกับคุณครู นะแล้วก็ฝึกหัดการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกัน
เพราะคำว่าประกันคุณภาพเนี่ยแต่ก่อนความเข้าใจของผู้บริหารหรือคุณครูหลายๆท่านว่าประกันคือ SAR พอ SAR จบคือประกันจบ แต่ประกันคุณภาพมันเริ่มจากการวางแผน กระบวนการทำงานการวัดประเมินผลการรายงานมันจะเป็น PDCA นะครับมันจะครบวงจรในงานประกันคุณภาพ
ที่เราส่งคลิป YouTube ไปให้ผู้ปกครองดู แล้วก็ลองเขียนองค์ความรู้หน่อยนะครับ เขียนสั้นๆก็ได้ แล้วก็ทำแบบประเมิน Google Form หรือไม่ต้องเป็น Google Form ก็ได้แค่ถามคำถามไปลอยๆก็จะเป็นการประเมิน ถ้าตอบ1ตอบ2อะไรง่ายๆครับทำแบบนี้แล้วก็ทำแนวทางอินโฟกราฟิกสักภาพหนึ่งให้เขามีส่วนร่วมในการ ช่วยเหลือลูกๆเขาสอนแทนเราช่วงเวลากลับบ้าน